สวัสดีค่ะ ท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารโรงงานในเขต EEC ทุกท่าน ดิฉันตัวแทนจากงาน Thailand Industrial Fair สองพันยี่สิบหก ขอเชิญทุกท่านร่วมงานรถโชว์ครั้งสำคัญ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ พื้นที่ EEC เพื่อสร้างความได้เปรียบด้วยกลยุทธ์ AI และความยั่งยืนค่ะ ช่วงเช้าพบกับการบรรยายพิเศษจากคุณกิติกร โชติสกุลรัตน์กรรมการสมาคมบริหารงานจัดซื้อและซัพพลายเชนแห่งประเทศไทย ในหัวข้อ Green Procurement ยกระดับองค์กรสู่ความยั่งยืน เจาะลึกมาตรฐานการจัดซื้อสีเขียว เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากล และพิเศษสุดในช่วงบ่ายพบกับการเสวนาหัวข้อ ถอดรหัส AI สู่ความเป็นเลิศด้านการผลิตในพื้นที่ EEC โดย สาม วิทยากรผู้เชี่ยวชาญ รองศาสตราจารย์ดำรง ทวีแสงสกุลไทย กรรมการสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น และที่ปรึกษาบริษัทชอการช่างจำกัดมหาชน รองศาสตราจารย์ดรปณิตา วรรณพิรุณ หัวหน้าศูนย์นวัตกรรมเทคโนโลยีการวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และดรอิทธิพันธ์เมธเศรษฐ์กรรมการสมาคมปัญญาประดิษฐ์แห่งประเทศไทย ผู้คร่ำหวอดในวงการ AI กว่า ยี่สิบ ปี ที่จะมาร่วมเผยกลยุทธ์การใช้ AI พัฒนาทั้งระบบและบุคลากร เพื่อสร้างโรงงานแห่งอนาคตที่ก้าวนำหน้าตลาดอยู่เสมอ มาร่วมคว้าความได้เปรียบทั้งด้านการลดต้นทุน มาตรฐาน green และโรดแมปการพัฒนาองค์กรที่ชัดเจน ห้ามพลาด ห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ EEC ก้าวนำหน้าโลกอุตสาหกรรมไปกับ TIF สองพันยี่สิบหก แล้วพบกันนะคะ